Yeah, it's so hard, it's so hard. I just break down, I just break down and cry. I remember your eyes, find a way to melt my heart. Most of all, I remember your smile.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กลับมาพบกับรายการครอบครัวรั้วรักนะครับวันนี้ผมอับดุลฮาลิมสลามกลับมาทำหน้าที่เช่นเคยนะครับ วันนี้มีเรื่องที่เรียกว่าเป็นวันที่น่าดีใจอีกหนึ่งวันนะครับ หลายๆคนนะครับรอคอยหลายๆอย่างนะครับหลายๆคนอดทนนะครับที่จะรอซึ่งวันหนึ่งซึ่งจะได้มาในบางอย่างนะครับผมนะครับอับดุลฮาลิมเช่นเดียวกันนะครับได้รอคอยวันเวลาโอกาสนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ครับด้วยกับ พระเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับทำให้บรรยากาศที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับเป็นวันที่สมหวังนะครับอย่างน้อยๆของผมคนหนึ่งแหละครับที่จะได้พูดคุยกับชายคนนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นน้องชายนะครับเป็นเพื่อนเป็นคนร่วมงานเป็นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่ ได้คลุกคลีอยู่ด้วยกันนะครับแต่แล้ววันหนึ่งนะครับเขาก็เดินทางไปต่างประเทศนะครับเพื่อจะไปร่ำเรียนต่อวันนี้เขากลับมาถึงเมืองไทยนะครับมาพร้อมกับข่าวดีหลายๆอย่างนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับในงานวันวะลีมะห์ของเขานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะคุยเรื่องของวันวิวาห์ที่เกิดขึ้นนะครับ นิกะห์ง่ายๆที่เกิดขึ้นนะครับอยากจะพาผู้ชมไปคุยย้อนนะครับรายละเอียดบางอย่างซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณนาอีมวงศ์เสงี่ยมครับ สวัสดีครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สบายดีนะฮะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผม
มือเย็นเจี๊ยบเลย
น่าจะตื่นเต้นนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
รายการครอบครัวรักก็ ยินดีต้อนรับนะครับนาอีมนะครับวันนี้เรียกว่าเป็นวันที่อีกวันหนึ่งของรายการครอบครัวรักที่รู้สึกดีใจเป็นพิเศษ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ครับเพราะว่าวันนี้น้องชายที่เดินทางไปเรียนต่างประเทศนะครับไปเรียนอยู่ตอนนั้นสักกี่ปีได้ครับล่าสุด
ก็ 1 ปีเต็มฮะ
1 ปีเต็มนะครับที่เราคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็
ปีเต็มใช่
อยู่ที่ ปากใต้นะครับ
ใช่ฮะครับ
ก่อนจะคุยลงรายละเอียดกันอยากให้นาอิมด้วยแนะนำตัวนะครับกับผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามอยู่ว่าบังกำลังนั่งคุยกับใครนะครับกำลังคุยกับใครคนนี้เชิญเลยครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ก็ขอกล่าวสลามกับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนาอีม วงศ์เสงี่ยมอย่างที่บังอับดุลฮาลีมอิสลามได้แนะนำไปแล้วนะฮะก็ เคยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาครับในช่วงประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่บางได้เกริ่นนำไปว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเวลา1ปี
ครับ
ครับแล้วก็กลับมาเมื่อไม่นานประมาณ2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์ได้ครับ
ครับ กลับมาเนี่ยไม่กลับมาธรรมดานะครับ
ครับ
กลับมาพร้อมกับข่าวดีด้วยนะครับข่าวดีหนึ่งก็คือเรื่องของการนิกาห์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไป สัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับเรียกว่ายังเป็นครอบครัวรักใหม่ๆหมาดๆนะครับแต่ว่ายังไม่คุยเรื่องนี้ก่อนนะครับอยากจะคุยเรื่องราวของนาอีมก่อนนะครับเพราะว่า นาอีมเนี่ยในกลุ่มของเพื่อนเยาวชนด้วยกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เคยทำงานร่วมกันจะรู้ว่า วิธีการเป็นอยู่วิธีการดูแลตัวเองวิธีการเรียกว่า <coughs> ปกป้องตัวเองจากฟิตนะห์รอบๆข้างต่างๆเนี่ยนาอีจะดูแลเองได้ดีมากทำดีแล้วมากนะครับก็เป็นตัวอย่างอีกอันนึงนะครับทีนี้อยากจะเท้าความนิดนึงก็คือว่า หลายๆคนเนี่ยไม่ทราบนะครับว่านาอีมเนี่ยเดิมทีเนี่ยสายที่เรียนมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้เรียนสายศาสนามาโดยตรงแต่ณวันนี้เนี่ยภาพลักษณ์ที่คนมักจะเห็นนาอีมคือคนที่ร่ำเรียนศาสนาแล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติแล้วก็เคร่งครัดอยู่ในหลักการศาสนานะครับที่ไปที่มาพอจะเล่าย้อนอดีตกลับไปตอนเด็กได้ไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยฝันว่าอยากเป็นอะไรบ้างเริ่มต้นเลยพอจะจำได้ไหม
ครับ ก็จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะว่าอย่าว่าแต่เรียนศาสนาเลยคือ ระดับมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็สามัญก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเรียน
ครับ
ก็คือในสมัยตอนเด็กๆเนี่ยเพียงคิดว่าขอให้เรียนแล้วก็จบมาทำงานคือจากกระแสของเพื่อนๆหรือว่าคนรุ่นพี่เนี่ยที่เขาเคยร่ำเรียนมาเนี่ยจบมาแล้วก็ทำงานอยู่บริษัทหรือว่า
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้คือเป็นวิถีที่เป็นวงจรของชีวิตคนคนหนึ่งที่ เนี่ยเป็นคน ไม่ได้เคยคิดว่าจะเรียน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือสามัญที่ระดับมหาลัยหรือสูงๆต่อไป
ครับ
ครับ
ครับอีมคนท้องถิ่นที่ไหนนะครับบ้านเดิม
คนเดิมมหานาคครับ
คนมหานานะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวมหานานะครับไม่ได้คิดว่าจะเรียน
มหานาคใช่
<coughs> เลยตอนนั้น
ครับ
แล้วความคิดนี้เนี่ยกับครอบครัวเป็นไงบ้างครับว่าที่บ้านเขา มองยังไงกับมุมมองที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะจบมา ทำงานเฉยๆไม่อยากจะมีอะไรมาก
คือจริงๆแล้วที่บ้านก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเรียนเท่าไหร่คือเป้าของที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยป๋าเรียกป๋าคุณแม่เนี่ยเขาอยาก
ครับครับ
ขอให้คุณ เรียนอะไรก็ได้แต่เป้าหมายคือขอให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์นี่คือเป้าหมายสูงสุดถ้าเรียนสูงได้ก็ดีเขาพร้อมสนับสนุนแต่ถ้าไม่สูงต้องการกับจบมาแล้วทำงานเนี่ยเขาก็
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรที่ติดใจหรืออะไรนะครับ
ครับ ครับ นาอีมมีกี่คนพี่น้องครับ
พี่น้อง4คนครับ
ครับนาอีมเป็นคนที่
คนแรก
คนแรกแล้วก็มีน้อง
ใช่
ชายน้องสาว
น้องชายอีก 3คนฮะไม่มี
อ๋อที่บ้านมีผู้ชายทั้งหมดเลยเป็นลูกชายสี่คน
ผู้ชายทั้งหมดเลยใช่ ใช่แล้วผมคนแรกคนโต
ครับ ครับ
อืม
ตอนเด็กๆที่บ้านปลูกฝังอะไรบ้างอะครับ หมายถึงว่าในชีวิตในการเป็นอยู่ของครอบครัวในอยู่เรียกว่าหมานาคนี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนมุสลิมที่อยู่ใจกลางเมืองเหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งอันหนึ่งที่ต้องปฏิเสธก็คือว่าเรื่องหลายๆอย่างหมายถึงว่าบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเมืองเปิด
ใช่
ทุกอย่างจะเป็นค่อนข้างเปิดหมดเลยนะครับครับการอยู่ดูแลตัวเองครอบครัวตรงนั้นเนี่ยที่บ้านดูแลยังไงบ้าง
ครับ จริงๆแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะก็ได้เติบโตมาในครอบครัวที่ เรียกได้ว่าอยู่ใน สนใจในด้านศาสนาในก็พอสมควร
ฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละ
อย่างกีเด็กกีเนี่ยก็เป็นคนที่ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกัน
ครับ
ในนามของคนทั่วๆไป ก็กีเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ผมประทับใจมากคนหนึ่ง คือในมุมของศาสนาเนี่ยแกก็ค่อนข้างเคร่งครัดพอสมควร อาจจะไม่ได้มาสอนโดยตรงแต่ว่าภาพที่เราเห็นนะฮะแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ น่าประทับใจส่วนตัวผมเนี่ยคือ การช่วยเหลือคน ผมจำได้เลยว่ากีเนี่ย
ครับ
แกจะ ตอนเช้าๆผมเดินไปโรงเรียนเรียนที่บัณฑิตวิทยา
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะเห็นแกเอาผ้าขาวม้า
อือฮึ
คาดเอวเนี่ยไปผูกที่หัว
อืม
แล้วก็ถือเขาเรียกอะไรอะ พระหรืออะไรเนี่ย
ครับครับครับ
เข้าไปในกูโบแล้วก็ถางหญ้าที่กูโบ
อืม
นั่นคืองาน ช่วงชีวิตหลังเกษียณก็ว่าได้
ครับ
และอีกงานหนึ่งคือแกเป็นคนตอกโลง คือคนตายเนี่ยแต่ละคน
อืม
ญาติใครตายก็จะมาหาแกแล้วก็วัดตัวมาว่าสูงเท่าไหร่ความอ้วนความกว้างเท่าไหร่
อืม อืม
และเพียงแค่ซื้อไม้มาให้แก
ครับ แกทำให้
และแกก็ทำให้ก็ถือว่าไม่ได้คิดไม่ได้อะไร
อื มทำดี
ท่านอย่างช่วงรอมฎอนเนี่ยเรื่องการอ่านคุรานเนี่ยท่านจะเคร่งครัดมาก
อือฮึ
อ่านผมจำได้เลยจะอ่านจบรอมฎอนประมาณ 4-5 ครั้ง
ฮัมดุลิลละ
ในส่วนตัวของท่านเองก็ถือว่าในยุคนั้นสมัยนั้นที่อาจจะไม่ค่อย คนไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
ก็เราก็เห็นทราบว่ากีนี่ทุกปีก็ต้องอ่านแบบเนี้ย
ครับ
แต่เราเองครั้งหนึ่งบางทีก็ยังไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับนั่นคือภาพวันวานที่เรายังเห็นภาพของ ในครอบครัวที่ช่วยกันดูแลแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องราวของครอบครัวตามรูปแบบของหลักการการช่วยเหลือกันเป็นไปอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนหนึ่งตอนนั้นที่สังเกตสังการอยู่
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็ไปเข้าเรียน นาอีมเข้าเรียนช่วงนั้นก็คือเลือกเรียนที่เลือกเรียนก็คือ
ครับคือจบจากประถมเนี่ยเรียนที่บ้านบัณฑิตวิทยาก็ไปต่อที่มัธยม
ครับ ครับ
ก็ เรียนโรงเรียนวัด
อืมครับ
โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์
ครับ
เรียนอยู่3 ปี
ครับ
ก็ <laughs> ไปใช้ประสบการณ์แบบผู้ชายผู้ชายหมายถึงโรงเรียนเป็นชายล้วนแล้วก็
อืม
ใช้ชีวิตก็ค่อนข้างสนุกไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
คืออาศัยมันได้มันใกล้บ้านแล้วก็สามารถกลับมาช่วงละหมาดอะไรก็สะดวกหน่อย
คือตอนนั้นเนี่ยไปเรียนที่วัดมกุฏเนี่ยแต่ก็ยังมีละหมาด
ไม่ค่อยมีปัญหา
ยังสามารถที่ กลับมาละหมาดได้
ดูเหมือนช่วงนั้นจะเป็นช่วงแรกๆที่เริ่มมาสนใจทางเนี่ย
ครับ
เริ่มมา ละหมาดแข็งขึ้นอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะช่วงนั้น
ครับครับ มีที่ไปที่มาไหมครับหรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะทำเองหรือว่าเห็นภาพอะไรที่เป็นตัวอย่างหรือเปล่า
ก็น่าจะได้มาจากแวดล้อมส่วนหนึ่งอะฮะ แวดล้อมแล้วก็จากคนทั้งครอบครัวเองทั้งครูบาอาจารย์เองก็มีส่วนสำคัญที่
ครับ
ทำให้ผมอยากที่จะเดินสู่เส้นทางเนี่ยฮะ ครับ
ครับหลังจากนั้นพอจบจากประถมมัธยมต่อเข้า
มัธยม ใช่
ศึกษาต่อที่
<laughs> ก็เรียนต่อสายพาณิชย์ครับ
ครับ กับนาอีมกับสายพาณิชย์เนี่ยนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> ครับ
สายพาณิชย์ก็โรงเรียนที่ว่าก็คือ BBC
ครับ
หรือกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่อยากจะทำ
ก็ คือเนี่ยผมว่าตอนนั้นน่าจะใช้ได้นะหมายถึง
ทำงานเลย
ตอนเรียนโรงเรียนวัดเนี่ยปัญหาหนึ่งคือมันใส่ขาสั้นไงเราไม่ชอบขาสั้น
ครับ ครับ
เพราะว่ามันต้องเป็นเอารอแล้ว แล้วก็เรื่องของละหมาดมันได้ละหมาดซุฮรีอัสรีจริงแต่ว่า เวลาวันศุกร์เนี่ยมันจะคลาดไป
ครับ
ก็เลยว่าโรงเรียน BBC เขาเรียนเช้า7 โมงเช้าเข้าแล้ว
อืม
และเที่ยงเนี่ยเขาเลิก
ครับ
ก็เลยเป็นโรงเรียนในฝันที่ เราละหมาดได้
เออ ครับ
และสองคือเราสามารถเรียนรอดอได้
ครับ
ทำให้ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารเราจะได้
ครับ
สบายหน่อย
ครับ
คือแบบนี้ฮะคือความเข้าใจอาจจะ ไม่กว้างเท่าไหร่ ก็เอาตามรูปแบบเรียนแบบนี้ดีกว่าคิดว่าสามารถละหมาดได้ก็สบายละ
ครับ อันนี้แหละครับและเรื่องราวอันหนึ่งที่ได้ยินมาจากญาติผู้ใหญ่ของนาอีมนะครับก็คือเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนาอีมเองเนี่ยเคยได้เกรดเฉลี่ยดีมาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อดู แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่า เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ได้อะไรดีๆมาก็อยากจะไปให้คุณพ่อดูว่าเนี่ยเกรดเฉลี่ยฉันดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ประโยคหนึ่งที่คุณพ่อพูดก็คือเรื่องของถ้ามันจะดีกว่านั้นคือทำไงที่ให้ลูกชายเนี่ย ได้ไปสวรรค์ได้ไปทิศทางได้ไปอาคิเราะห์อย่างปลอดภัยด้วยรู้สึกว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นที่ไปที่มาอีกอันหนึ่งของจุดเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ว่าสอบถามเนี่ยอาจจะนานพอสมควรแล้วเรื่องราวนี้
ครับ ก็เข้าใจว่าเนี่ยเป็นคือเขา อาจจะเป็นตัวท่านเองทั้ง ป่าและก็แม่เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนสูง
ครับ
อะไรเท่าไหร่นักก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวลูกไว้สูงเหมือนกันก็คือขออย่างที่บอกนะฮะว่าเป้า ขอให้เป็นคนดีขออัลเลาะห์แล้วก็อยู่ในโลกนี้ได้อย่างสง่างามก็ น่าจะตอบโจทย์ได้ละ
ครับ
ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมายในชีวิตเนี่ยแต่คือสวรรค์หรือว่าที่ที่เราจะกลับไปในโลกหน้านี่คือต่างหาก
ครับ ครับ
คือจะเป็นใครก็ได้ขอให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ขอให้สามารถใช้ชีวิตแล้วก็ไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้ก็
ครับ
น่าจะเป็นจุดที่สนใจหรือให้ความสำคัญมากกว่า
ครับทีนี้จุดเปลี่ยนหรือจุดที่อยากจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์แล้วจาก กรุงเทพการบัญชี นะครับที่เปลี่ยนทิศทางมาอีกฝั่งนึงเนี่ยมันมีที่ไปที่มาไหมฮะมันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตยังไงบ้างที่ทำให้จากขั้วหนึ่งของการค้าเนี่ยกับมนุษย์เนี่ยกลายเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่การค้ากับอัลเลาะห์ตะอาลา
คือเมื่อกี้ที่เล่าต่อเนี่ย บอกว่าเราจริงๆผมเริ่มสนใจหรือว่า เริ่มที่มาเคร่งครัด ระดับหนึ่ง ในเรื่องของศาสนาจริงๆก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากคือเริ่มที่มาละหมาดตรงเวลา
ครับครับ
แล้วก็อยากที่จะแต่งตัวไม่เปิดเอาเราะห์
ครับ
ประมาณนั้น ก็เห็นว่า BBC เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ละหมาดวันศุกร์ได้
ทำได้
ก็เลยเข้าไปที่นั่นแต่ว่า เหมือนกับหนีเสือปะจระเข้ฮะหมายถึง ปรากฏว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ซะด้วย ก็เข้าไปแล้ว
ครับ
ไปเจอในหลายๆแบบ
ครับ
คือเขาเป็นสังคมที่ชายหญิงปะปนกันซึ่งอาจจะเป็นธรรมดาของคนทั่วไป
อือฮึอือฮึ ครับ
แต่ว่าผมในสภาพที่เคยเรียนกับผู้ชายอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ไม่เคยเจอในสังคมผู้หญิง แล้วปรากฏกับการแต่งตัวก็อาจจะมีการนุ่งสั้นนุ่งอะไรด้วยจริงๆแล้ว
อืมอืม
ผมเองที่โยนตัวเข้าไปตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าไม่ทราบว่ามันจะมีผลอะไรกระทบ
ครับครับ ถึงขนาดนั้น
ใช่
อ่าฮะ
ปรากฏว่าช่วงเข้าไปเรียนก็รู้สึก มัน ตกใจพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
ว่าสภาพแบบนี้เราไม่เคยเจอผู้หญิงมาจีบ
เคยเรียนโรงเรียนชายมาตลอด อืม
<laughs> เราก็รู้สึกตกใจมีด้วยแบบนี้
เออฮะ
คือเราก็พอทราบแต่ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้บางทีก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
ก็เลย รู้สึกเครียดเหมือนกันว่าไปเรียนถูกที่หรือเปล่า
อือฮึ
หรือว่าจะยังไงเราจะ เปลี่ยนใจดีหรือเปล่าไปเรียนที่อื่นดีไหมสนใจเรียนศาสนา อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เริ่มที่จะเบนเข็มว่าหรือว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา
ครับ
ตอนนั้นก็เรียนไปได้จะครบปีแล้ว2 เทอมก็ครบแล้วแล้วก็พิจารณาตัวเองว่าน่าจะไม่สะดวกถ้าจะอยู่ที่นี่ต่อ
ครับ
ก็เลยปรึกษา
คนที่ปรึกษา
ก็คือป๋าเนี่ยแหละป๋ากับแม่ที่บ้านเนี่ยแหละฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่บ้านเขาไม่ปฏิเสธที่จะให้เป็นเรียนศาสนา
ครับ
แต่ ท่านบอกว่าให้เรียนที่นี่จบก่อน
อือฮึ
คือ อยากให้เราสู้ปัญหา
ครับ
จบปัญหาไม่ใช่เราถอยถอยก็ถอยตลอด
อืม
ก็เหตุผลดีแต่ว่าผมตอนนั้นก็เหตุผลแบบเด็กๆเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
ไม่เอาแบบนี้มันไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วก็ต้องเปลี่ยนเลย
อืม ครับ
ก็ขอเปลี่ยน ก็ คุยกัน นานพอสมควร ก็ทั้งครอบครัวคือพี่ป้าน้าอาก็มาร่วมคิดร่วมแจมด้วยหมายถึงเวลาในครอบครัวผมเวลามีปัญหาเนี่ยก็จะร่วมกันแก้ปัญหา
อืม อันหนึ่งเนี่ยเป็นความจุดแข็งของเรียกว่าเป็นครอบครัววงเสงี่ยมเลยคือการพูดคุยกันช่วยกันคิดช่วยกัน หาวิธีแก้ปัญหาหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเคยเห็นเขามารวมตัวกันพูดคุยกันอะไรกันนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกความอบอุ่นที่น่าจะได้รับด้วยครับ
ครับ
ตกลงว่าผลที่รวบรวมพูดคุยกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างทิศทาง
เพราะรวมๆก็คือแพ้ผม
แพ้นะฮะ ได้นะอีนะ
ครับใช่
ทำดีแล้วครับครับ
ก็นะฮะก็ได้ไป วนเวียนอยู่ที่สองสถาบันฮะที่มิฟตาห์
อืม
กับโรงเรียนศาสนู
ครับ
ก็สองแห่งนี้ก็ไปวนเข้าออกอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็ทำได้อัลเลาะห์ให้มาเรียนที่โรงเรียนมิฟตาห์
ครับ
ที่บ้านดอน
ครับ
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 ก็ปรากฏว่าเข้าไปเรียนที่นั่นก็ สมใจ
สมใจ
ทำดีแล้วครับ
ครับชีวิตก็จากโรงเรียนชายไป การบริหารบัญชีเลยนะครับไปอยู่กับสังคมที่เรียกว่า
ครับ
เปิดกว้างมากครับโอเพนมากมีหลากหลาย คิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วแหละตัวเองคงจะไม่ใช่แล้วครับก็กลับมาปรึกษาครอบครัว
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัดสินใจที่จะลงไปเรียนศาสนาแทนครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
นะครับเรียนศาสนาหลังจากจบมิสตาแล้วก็ตัดสินใจยังไงต่อครับหรือว่า
อ๋อครับคือ จบจากมิฟตาห์แล้วจริงๆจบจริงๆเนี่ยต้องจบปี6แล้วก็ปี7แล้วก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นมันเป็นกำหนดของอัลเลาะห์ฮะ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมีการแนะแนวของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาเพิ่งเปิดใหม่ๆ
อือฮึ ครับ
คือเข้าใจว่าสังคมกรุงเทพไม่น่าจะรู้จักกันปี
ครับ
46แล้วฮะปรากฏว่ามีคนมาแนะแนวที่มิฟตาห์หรือมิฟตาห์และผมเนี่ยอยู่ชั้นปี3ขณะนั้น
ครับ
แล้วก็รุ่นพี่เนี่ยเข้าไปฟังหมดเลย
อือฮึ
เข้าไป แต่ผมไม่ได้มีส่วนตรงนี้
ครับ
แล้วก็เลยเอ๊ะเขามีอะไรกันเห็นคนแปลกหน้ามา
อืม
มีคนปิดหน้ามาด้วย
ครับ
ก็เลยสนใจก็ไปคุยกับรุ่นพี่ที่มัสยิดที่บ้านดอนเนี่ย
ครับครับ
เขาก็เล่ารายละเอียดแล้วก็เอาโบรชัวร์ให้
ครับ
แล้วปรากฏว่าเราสนใจอ่านปรัชญาของเขา สอน อย่างนั้นอย่างนี้มีแนวทางในการหลักสูตรในการสอนและเป็นระดับมหาวิทยาลัย
อืมอืม ครับ
ก็สนใจปรากฏว่าคนที่เขาไปอยู่ในห้องแนะแนวเนี่ยก็ไม่มีใครไปเลย
อืม
แต่คนที่อยู่ข้างนอกเราก็ไป
อัลฮัมดุลิลละ
ทำเลย
อัลฮัมดุลิลละเป็นตักดีรจริงๆเป็นกำหนดจริง
เป็นตั้งแต่ แล้วก็ถ้าจะให้เครดิตเนี่ยก็อาจารย์ผมที่มิฟตาห์อาจารย์อุมัรซอฮาซัน
ๆครับ
ท่านก็เป็นคนเดินเรื่องที่จัดการจัดแจงให้ผมไปสอบแล้วก็
อืม
ไปเรียนที่นั่นก็ต้องขอบคุณท่านณที่นี้ด้วย
ครับ ครับ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวเรียกว่าได้เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยประคับประคองนะครับให้ นาอีมได้มีโอกาสได้ลงไปเรียนที่นู่นตอนนั้นที่ครอบครัวมี ก่อนที่จะคุยเรื่องจะมาเรียนที่ศาสนาเนี่ยมีคนก็คุยกันรอบนึงแล้วทีนี้จะต้องย้ายตัวเองจากกรุงเทพเนี่ยไปเรียนที่ใต้เนี่ย
ครับ
อันนี้ที่บ้านว่าไงบ้างครับ
ที่บ้าน คือตอนนั้นผมจากที่บอกคือจากกรุงเทพการบัญชี BC เนี่ยย้ายไปมิฟตาห์ไปศาสนูไปมิฟตาห์คือจะย้ายเยอะมาก
ครับ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะยากแล้ว คือย้ายบ่อยเหลือเกินมันไม่มั่นคงอย่างที่เขา
ครับครับ
คะเนเนี่ยมันไม่คลาดเคลื่อนเท่าไหร่
ครับ
คือเขากลัวว่าเราจะไม่มั่นคงเจอปัญหานั้นก็จะหลบเจอทางนี้
อ่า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 ครับครับ
แต่ปรากฏว่าตอนที่จะไปใต้เนี่ยง่ายที่สุดเลย
โอ้ทำไงล่ะ
เหมือนกับเขา ระอาหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์ก็นั่นแหละฮะปี47พอดีปีที่เกิดสถานการณ์ภาคใต้พอดีปล้นปืน
ปี 47 อื ม
เป็นปีแรกที่เดินทาง
ครับยิ่งตอนนั้นยิ่งน่ากลัวด้วยหมายถึงว่าบรรยากาศเนี่ย
ใช่
<coughs> คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคงจะ กังวลว่าถ้าลูกจะต้องลงไปเรียนที่ใต้ในช่วงวิกฤต ปี47ซึ่งมีปัญหามากมายช่วงนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่าเรื่องราวกลับง่ายดายมากนะครับก็ที่บ้านก็ ให้ลงไปที่ใต้
ที่บ้านให้
ครับ
ใช่
จุดเปลี่ยนเริ่มขึ้นอีกครั้งหรือเปล่าครับตรงนั้น
จุดเปลี่ยนก็ใช่ครับ
ครับก็
และครั้งถือว่าครั้งใหญ่ด้วย
อืม
ครับ
ครับ วันที่จะลงไปใต้ยังจำได้ไหมฮะวันนั้นบรรยากาศ
จำได้ครับร้องไห้ด้วยวันนั้น
ร้องไห้ด้วย
ใช่ไม่เคยออกจากบ้าน
อืมไปที่ไหนยังไงฮะพอเราจะเล่าบรรยากาศได้ไหมฮะว่าวันนั้น
ก็คือวันนั้นคือบรรยากาศความรู้สึกนั่งจำได้นั่งรถตู้แล้วก็เพื่อนๆจากมิฟตาเองจากที่บ้านเองเนี่ยมาส่ง แล้วก็บางคนคือซึ้งมากเพื่อนเนี่ยรวมตังกันให้
ครับ
คือก็ไม่มีตังก็ให้มาคนละรวมกัน100 200เนี่ยให้มา
อืมอืม
นั้นก็รู้สึกประทับใจเพื่อนๆ นะฮะ
ครับ
แล้วก็เดินทางวันนั้นก็นั่งรถตู้ไปประมาณ5คน
ไป5 คน
ใช่ฮะ ก็ไปเรียนกัน2คนนะฮะมีเพื่อนลูกพี่ลูกน้องกันอีกคนหนึ่งที่ไปด้วย
ครับ ครับที่เหลือที่ไป3 คนเนี่ยคือ
อีก3คนก็มี คุณพ่อป๋าแล้วก็ ลุงมานแล้วก็ตัว
ครับ
บังยูนุส
เอาไปด้วย
ไปด้วย
นะครับบรรยุทธ์ของเราก็ไปด้วย
ใช่
อ๋อไปส่งนาอีมที่ใต้
ใช่ที่มหาลัยอิสลามยะลาเลย
ครับ ไม่เคยออกจากบ้านเลยอยู่ในครอบครัวมาโดยตลอด
ใช่
เติบโตไปกับครอบครัวรู้สึกว่าจะสนิทกับครอบครัวค่อนข้างมากเพราะโรงเรียนที่เลือกเรียนเนี่ยก็ใกล้บ้าน
ไปที่บ้านใช่
อยากจะดูแลครอบครัวแต่วันหนึ่งเนี่ย
ใช่
ต้องลงไปอยู่ที่ใต้ออกจากครอบครัวรั้วรักของเราเนี่ยลงไปใต้ไปอยู่ที่ใต้
ใช่
คุณพ่อไปส่ง น้าไปส่งคุณลุงไปส่งนะครับไปส่งที่ใต้
ลงไปส่ง
หลังวันที่เขากลับเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ไม่ต้องวันที่กลับครับไปวันแรกเลยแหละ
<laughs> ทำไมครับ
<laughs> ผมว่า จะไปอยู่ที่นั่น4 วันคือที่บ้านก็เข้าไปนอนในโรงแรมที่ยะลานะฮะ
ครับ ฮะ
ตอนนั้นไปอยู่สโรงบ้านสโรงผมไปเจอน้ำมันเป็นน้ำนม
น้ำนม
<laughs> สีมันสีขาวแต่มันกลิ่นไม่ใช่กลิ่นน้ำนม
ครับ ครับ
คือเราต้องมาอยู่ที่นี่คือไปอยู่4 วันแรกเนี่ย
อ่าฮะ
เราต้องมาอยู่ที่นี่เฟสแรกเนี่ย4 เดือน
ครับ
หรือนี่
ฮะ
<laughs> คือตกใจมาอยู่ที่เนี่ยนะ ก็ใจก็ลังเลตอนนั้นหรือว่ากลับดี
<laughs>
แต่กลับคงขอเขาคงไม่ให้กลับนะฮะตอนนั้น
อ๋อใช่เพราะว่าเราเคยบอกกับเขาปรึกษาเขาแล้วปรากฏว่า เขาก็บอกว่าอย่าเขาห้ามแล้ว
เขา ตามใจทุกอย่าง
เขาตามทุกอย่างแล้ววันนี้เนี่ยมาถึงที่แล้วเนี่ยนะครับย้ายมาแล้วเนี่ยเสียชื่อแล้วกลับไม่ได้แล้วเครดิตหมดแล้วถ้ากลับเนี่ยหมดแล้ว
ก ลับไม่ได้
ก็เลยอยู่ที่นั่น
ครับ
ครับ
ก็ เฟสแรกก็สี่เดือนฮะ
4 เดือน
4 เดือน
ครับ4 เดือนนั้นน่าจะได้อะไรเยอะเหมือนกัน
ก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยฮะคือจากไม่เคยอาจจะไม่เคยทำอะไรเท่าไหร่แล้วก็ต้องมาอยู่ใน ใช้ชีวิตด้วยตัวเองอยู่กับเพื่อนๆ
ครับ ครับ
การปรับตัวการมีสถานที่ใหม่ มันก็มีมุมที่ดีเนี่ยมากมายเลยอย่างเช่น เรามันเป็นสังคมใหม่เราสามารถที่จะเปิดอะไรใหม่ๆได้
อือฮึ
หมายถึงการพูดคุยปกติผมเป็นคนขี้อายไม่ค่อยที่จะ
ครับครับ
พูดคุยแต่ก็ได้ไปอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ มันโอกาสมันเยอะในการพูดคุยมีวงฮาละก็มีการพูดคุยสนทนาการแลกเปลี่ยนความเห็นกันมันก็กล้าที่จะใช้คำพูดคำจามากขึ้น
อือฮึ ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เจอทั้งเพื่อนทั้งครูบาอาจารย์มันหลากหลายฮะ
อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่า เรา รู้สึกแกร่งขึ้นรู้สึกได้รับอะไรจากคนรอบข้างเนี่ยมากขึ้น
ครับ
ก็รู้สึก <laughs> อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ก็ จากเด็กที่บ้านอาจจะประเมินว่าไม่ค่อยมั่นใจในช่วงแรกๆ
ครับ
กลัวว่าจะทำอะไรได้ไม่นานแต่4 เดือนที่ไปอยู่ที่นั่นน่ะบ้านสโรง ใช่ไหม
คือไปอยู่บ้านสะดวกแค่ช่วงปฐมนิเทศประมาณ
ปฐมนิเทศ
4-5 วันประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ปรมิตาฉะนั้นเป็นสถาบันภาษาที่ปรมิตา
ครับครับ
ก็4 เดือนอยู่ที่นั่น
ครับทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้น
อัลฮัมดุลิลละห์
เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นโตมากขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าเรียนตามปกติ
ครับ
ครับก็เริ่มเรียนไปนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับมาติดตามกันต่อนะครับว่าคุณละอีมุสเงียมนะครับจากตัวแทนจาก มหานาคนะครับเด็กที่เรียนอยู่กับครอบครัวเติบโตครอบครัวแล้วก็วันหนึ่งนะครับต้องย้ายตัวเองไปเรียนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อค้นหาตัวเองนะครับจนสุดท้ายนะครับมีโอกาสที่ลงไปเรียนที่เรียกว่า3จังหวัดภาคใต้นะครับก็บรรยากาศ เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าสะพรึงกลัวหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่า ตรงกันข้ามนะครับทำให้เขาได้รู้จักอะไรมากขึ้นแล้วก็แกร่งมากขึ้นนะครับเดี๋ยวสักครู่มาพบกับช่วงที่2ครับกับเรื่องราวนะครับการสร้างครอบครัวของคุณละอีมวงศ์เสงี่ยมครับสักครู่เดียวครับ
I remember, I remember, I remember your smile.
อายุ สิ่งแวดล้อม และการกินอยู่ คือสิ่งที่คนทั่วไปมักลืมดูแล จนกระทั่งอะไรที่เคยสดใสต้องริบหรี่ลง บีตรัง อาหารเสริมสำหรับดวงตาที่จะพาความสดใสให้กลับคืนมาอีกครั้ง ด้วยกับสารสกัดของพืชตระกูลเบอร์รี่ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยคลายความเหนื่อยล้าของดวงตา ป้องกันการเกิดต้อกระจก ต้อหิน ต้อเนื้อ และตาเสื่อมในคนสูงวัย ลดการสูญเสียสายตาจากโรคเบาหวาน บีตรัง คืนชีวิตชีวาให้กับดวงตาอีกครั้ง